นี่ทุกคนฝนตก เดี๋ยวสนุกสนานกันใหญ่นี่ทุกคน เนี่ย หาปลาหาปลาเพื่อนๆชาวเพื่อนบ้านพวกเมียนมาเนี่ย เขาจะ หาปลาสนุกสนานฝนตกตก นี่ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ทุกคน วันนี้ ทำหลักสูตรใช่ไหมบางคนหยุดอยู่บ้านใช่ไหมวันแรงงานใครใช้แรงงานก็ได้หยุดใช่ไหมเดี๋ยวจะไป ธุระแป๊บหนึ่งทุกคน ให้เห็นบรรยากาศตอนชุ่มชื่น มันเตือนอีกแล้วความจำจะเต็มทุกคน ยังไม่ได้ไปไหนช่วงนี้ฝนหน้าฝนด้วยเดี๋ยวกำลังมองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงาน มาดูดอกสโหน่สีดอกไม้ประจำจังหวัดอยุธยาทุกคน เอาไอ้ห่ากูพูดไปตั้งนานกูนึกว่ากูอัดแล้ว ไม่ได้อัดหรอ สาหลงพูดว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สด TikTok นะครับเพราะ TikTok มันมีคนดีคนชั่วเข้าไปเล่นเยอะมากไอ้พวกที่ดีเนี่ยมันก็มีนะ ต้องด่ากับคนชั่วเยอะมากตอนนี้มันมีทั้งอีส้มอีแดงอีสามกีบอีควายแดงอะไรประมาณนี้ที่มันเข้าข้างคนชั่ว เข้าใจไหมอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่อย่าทำเป็นโลกสวยได้ไหมมันมีเห็นไหมไอ้พวกเสลวเนี่ยเสลวก็คือพวกที่เป็น ทำเป็นแบบรักลุงตู่ รับเสด็จอะไรประมาณนี้เหมือนจะเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยออกมาปกป้องสถาบันแต่เบื้องหลังไปรังแกคนไทยคนไทยที่อยู่ต่างกลุ่มนึกออกไหมไปคุกคามไม่จนออกจากงานจนพวกมันเป็น10 10 20 30 40ตัว ก็ออกมาสมน้ำหน้าอะไรเงี้ยรังแกคนไทยสำเร็จนึกออกไหมแต่เบื้องหน้าคือเหมือนเป็นคนดี เนี่ยตอนนี้มันก็ไหลไปรวมกันในเสลวพวกเนี้ยไหลไปรวมกับไอ้พวกอินฟู พวกนี้ก็คือพวกที่โจมตีลุงพีไง พรรครวมไทยสร้างชาติมันมีเรื่องการเมืองเข้ามาแล้ว TikTok เนี่ยมันด่ากันบางคนไม่รู้หรอกว่าเขาด่ากันเรื่องอะไร ฝนตกชุ่มฉ่ำดูปลาที่หายไปหมดแล้ว นี่ตรงนี้เยอะโอเคไหมก็คือทุกคนมึงต้อง ดีๆอ่ะแม้แต่อีส้มอีพวกอีแดงอย่างเงี้ยเห็นไหม อีพวกนี้เป็นภัยกับความมั่นคงกับประเทศชาติเพราะมันไปสนับสนุนนักการเมืองชั่วๆเห็นไหมอย่างอีไออ่ะที่มันติดคุก6 ปีตอนนี้มันก็ออกมาประกันตัวออกมามันก็ยังเดินลอยหน้าลอยตาเป็นสัตว์สภาเห็นไหมทั้งๆที่มันเป็น คดีความอยู่ติดคุก6 ปีแต่ว่ามันออกมาสู้คดีไงเห็นไหมเราก็มีแบบนี้ให้เห็นว่าเฮ้ยตกลงมึงน่าจะไปเคลียร์คดีก่อนไหมมึงให้มันทำหน้าที่สัตว์สภาได้ยังไง เห็นไหมอีพวกแดงบางคนก็บอกว่าผิดด้วยหรอที่มันไปเลือกคนชั่วมันชอบอีโทนาฟมันชอบคนนั้นคนนี้มันชอบนักการเมืองชั่วๆมันผิดยังไงเห็นปะอีพวกนี้มันไม่รู้จักกลัวบาปกลัวกรรมนะฮะทุกคน มันบอกว่ามันชอบใครมันก็บอกว่าไม่บาปเลือกคนมาทำร้ายประเทศชาติเลือกคนมาโกงอย่างเงี้ยมันจะสำนึกไหมล่ะพวกเนี้ยถ้าเราไม่พูดถ้าเราไม่ด่ามันทุกวันทุกวันนี้ต้องด่ากันนะอิสราเอล นะครับก็ยังแบบไปดึงคนนั้นคนนี้มาเป็นพวก พอเห็นคนที่ออกมาปกป้องลุงพีเป็นคนที่พวกมันเคยรังแกมาก่อน มันก็จะแบบดิ้นรับไม่ได้พยายามจะแบบไปตีท้ายครัว ครูแหม่มอย่างเงี้ยครูแหม่มเป็นอีกคนนึง นะครับที่แบบว่าเป็นคนดีมากก็ไปโดนดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อจะให้ครูแหม่มไอ้พวกเนี้ยมันก็จะให้ครูแหม่มเนี่ยผิดใจกับคนที่แบบคนที่มันเคยรังแก คนที่มันเคยรังแกตอนนี้ก็มารวมกับครูแหม่มมาด่าพวกมันไงเข้าใจไหมแต่มันก็พยายามไม่ให้ครูแหม่มมาคบกับคนที่มันเคยรังแก ว่าเป็นพวกที่แบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันไม่พูดว่ามันเคยรังแกเขายังไง มันเคยใส่ร้าย มันเคยบุกไปถึงคอนโด มันเคยรังแกจนถูกออกจากจนคนไทยต้องถูกออกจากงานก็กลุ่มคนที่มาอยู่ฝั่งครูแหม่มแต่มันไม่พูดนึกออกไหม เข้าใจยากเนาะบางทีกูเล่าไปไวไปเอาเป็นว่าค่อยๆแล้วกันเพราะว่าช่องนี้เราไม่ได้เป็นช่องแนวการเมืองแต่อยากให้คนไทยเนี่ยรู้ทันบ้าง นี่ทอดแห่ทอดแห่ อย่างน้อยช่องเราก็เป็นประโยชน์ไง คนที่มาฟังก็เป็นคนแปลกหน้า ก็ไม่รู้ใครเป็นใคร กูก็พูดไปอย่างน้อยก็มึงก็เอาไปคิด นะครับ เดี๋ยว TikTok ก็จะไลฟ์สด TikTok มันก็อย่างว่าครับ ช่องปลิวโดนรายงานโดนแบนโดนปิดกั้น เพราะว่า มันเป็นแอปที่มันเป็นอันตรายเหมือนกันนะ มึงงงไหมล่ะครูแหม่มคือใครครูแหม่มคือคนดี คนดีมากปกป้อง สถาบันปกป้องคนดี ปกป้องลุงพี แต่มันมีอินฟูอยู่กลุ่มหนึ่งไงที่มาแตกกันเมื่อก่อนอินฟูกลุ่มเนี้ยก็อยู่ฝั่งลุงพี แต่มาผิดใจกันสงสัยคนบอกว่าอาจจะไปขัดผลประโยชน์ มันก็เลยไม่พอใจลุงพี มันก็เลยออกมาด่าลุงพี ทุกวันนี้มันก็เลยด่าครูแหม่มนึกออกไหมครับโจมตีครูแหม่มร่วมกับพวกสเลวไปไหลไปรวมกับพวกสเลวไอ้พวกติ่งแตกทั้งหลายพวกนั้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนก็แบบเข้าใจผิดไงเพราะบางคนเนี่ยไปเข้าข้างอินฟูไปเข้าข้างสเลวแบบผิดๆนึกออกไหมทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองโอ้เขาออกมาปกป้องคนดีปกป้องลุงพีมึงไม่ชอบมึงก็อยู่เฉยๆถูกไหม ยิ่งอีพวกสเลวเนี่ยนะอิสเลวเนี่ยจะมันเคยรังแกคนไทยด้วยกันที่ออกจากงานรังแกผู้หญิงคนหนึ่งอะนะครับแล้วใครออกมาปกป้องผู้หญิงคนนี้มันก็จะรังแกมันก็จะด่ามันก็จะแบบไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้ประกอบกับว่าพวกมันเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ไหลรวมกับอินฟูนึกออกไหมเข้าใจอินฟูไหมแล้วอินฟูพวกนี้ก็ตลกเลยนะครับบางคนเนี่ยก็โดนไปส่วนหนึ่งอะไปทำรายการช่องหนึ่งเขาก็ไม่รู้อีกว่าไอ้พวกนี้มันเลวร้ายยังไง เอาไปทำรายการจัดรายการสั้นๆอะไรประมาณนี้ทุกคนมันก็กลายเป็นทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ยทำไม รายการทีวี นะครับ ของพวกเนี้ยเขาไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้พวกเนี้ยมันเลวร้ายยังไงถูกไหมมันต้องเป็นกลางมึงไปเป็นสื่ออะไรประมาณเนี้ยคนก็จะยิ่งงงกันใหญ่ว่าไปเอาพวกคนแบบนี้มาทำได้ยังไงอะไรเงี้ย เราต้องช่วยกันพูดไงที่ตอนนี้อิสราเอลก็แบบโอ้ยเข้าข้างมันยิ่งดิ้นไงฮะเพราะมีคนดีๆไหลมาปกป้องลุงพีปกป้องครูแหม่มเยอะมาก ก็ขนาดกูเองเนี่ยออกมาพูดแบบเนี้ยมันก็ไม่พอใจนะมันก็ออกมาทำคลิปแซะทั้งที่มันเองก็คือสเลวที่ตอนนี้ออกมาด่าลุงพีด่าคุณดีด่าคุณแหม่มด่าครูแหม่มโจมตีครูแหม่มใส่ร้ายว่าครูแหม่มไปคุกคามพวกมันทั้งที่ครูแหม่มไม่เคยคุกคามพวกมันเลยแต่มันออกมาพูดทำคลิปกูก็เลยบอกว่าครูแหม่มจัดการดำเนินคดีกับมันเลยเพราะกูเห็นแล้วคลิปที่มันพูดแล้วก็เสียงที่ครูแหม่มเคยโทรไปคุยกับพวกมันอ่ะเพราะครูแหม่มเคยไปโทรไปคุยกับพวกมันว่าทำไมต้องมาบูลลี่ครูแหม่มอย่างนั้นอย่างนี้มันไปบูลลี่ครูแหม่มนะครับแล้วทีนี้พอครูแหม่มโทรไปใช่ไหมครับ อธิบาย ว่าที่โทรมาเนี่ยเพราะว่าทำไมต้องไปบูลลี่แกอีพวกนั้นก็อัดคลิปเสียงของแกเนี่ย มาทำเป็นคลิป แล้วก็บอกว่าเนี่ยครูแหม่มไปโจมตีไปคุกคามมันตลกปะ เออ มันบูลลี่ครูแหม่มแต่มันบอกว่ามันโจมตี มันถูกคุกคาม เข้าใจไหมครับ ทุกคนงงไหมมันบูลลี่ครูแหม่ม นะครับ มันเอารูปสัตว์เนี่ยมาล้อเลียนครูแหม่มว่าหน้าตาเหมือนครูแหม่มแล้วก็มันหัวเราะชอบใจกัน แล้วทีนี้ครูแหม่มเขาก็โทรไปทำไมทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็อัดเสียงเอาเสียงนั้นอะมาทำเป็นคลิป แล้วก็บอกว่าครูแหม่มเนี่ยคุกคามมันคุกคามตรงไหนอะฮะมันคุกคามตรงไหนว่าการที่พวกมึง ไปบูลลี่อาจารย์แหม่มครูแหม่ม ครูแหม่มเขาก็ต้องเสียความรู้สึกถูกคุกคามถูกไหมครูแหม่มสิเป็นคนถูกคุกคามถูกบูลลี่ แต่มึงกลับเอาเสียงนั้นนะมาทำเป็นคลิป แล้วก็บอกว่าเนี่ยครูแหม่มโทรไปคุกคามมึง ประมาณเนี้ยครับทุกคนพอจะเข้าใจไหมนี่คือพวกเสลวพวก แล้วมันมีพวกไอ้เนี่ยจริงๆไอ้คนนี้มันเป็นสามกีบด้วยนะ เสลวสามกีบมันไปอยู่กับอินฟู ตอนนี้กลายเป็นมาโจมตีครูแหม่มมาใส่ร้ายครูแหม่มมา โจมตีลุงพี ซึ่งมันไม่ชอบไงทุกคนงงไหมล่ะชีวิตมนุษย์ กูจึงบอกว่า TikTok เนี่ยน่ากลัวบางทีมันแบนกูมันไม่ให้กูพูดความจริงไงเวลากูมาพูดแบบเนี้ยมันก็ไม่พอใจแล้วเพราะมันทำให้กูให้คนรับรู้จากปากกูไงว่าคนพวกเนี้ยใครดีใครชั่ว แต่มันไม่พอใจไง ไอ้พวกอินฟูก็แสบนะ เพราะอะไรรู้ไหมแทนที่มึงจะเอาเวลามาให้พวกควายแดงสามกีบเนี่ยรู้ความจริงว่านักการเมืองคนไหนพรรคไหนชั่ว มึงกลับมาโจมตีคนดีๆอย่างลุงพีโจมตีคนดีๆอย่างครูแหม่มที่ปกป้องลุงพี ซึ่งเมื่อก่อนมึงก็เคยอยู่ข้างลุงพี แต่วันหนึ่งมึงขัดผลประโยชน์กับเขามึงคงไม่ได้อะไรที่มึงต้องการแน่เลย มึงถึงออกมาด่าเขาโจมตีเขาทุกอย่างทุกวันด้วยนะ เห็นเขาใส่เสื้อ พังใส่เสื้อเชียร์ลุงพีให้กำลังใจ มึงก็ดิ้นอิจฉารับไม่ได้ ไปโจมตีเขาว่ามีพรรคอยู่เบื้องหลังบ้าง ไม่ต้องอยู่เบื้องหลังครับ นะครับพวกกูเนี่ยนะครับรักลุงพีรักคนที่พวกมึงรังแกผิดตรงไหน มึงรับไม่ได้ เหรอ นกทุกคนนก ฉะนั้นคลิปเนี้ยเจตนาคือต้องการให้ทุกคนได้รู้คร่าวๆไปก่อนนะว่าเล่น TikTok เราต้องอย่าไปหลงละเมอ เราต้องเล่นอย่างสร้างสรรค์อย่าไปปกป้องคนผิดเข้าข้างคนชั่วลำพังเราต้องการที่ให้พวกควายแดงสามกีบหันมาเป็นกำลังสำคัญในการที่จะแบบสั่งสอนนักการเมืองชั่วๆว่าเราจะไม่เลือกมันอีกต่อไปถูกปะแต่พวกมึงกลับมาสร้างความแตกแยกแบบใหม่ เข้าใจไหมครับมาโจมตีคนดีมาใส่ร้ายอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะมันบาปมันกรรมกับพวกมึงออกไหม นะครับใครต้องการที่จะทำงานแบบว่าสร้างสรรค์เนาะแล้วก็อย่าไปหวังเลยว่าจะเฮงรวยแค่ไหนนะแต่มันต้องมีแน่นอนทุกคนนี่ลูกขนุนดูสินะครับทุกคนหันมาทักทายข้างหลังผมได้นะผมต้องการทีมงานที่จะทำพอดแคสต์กันอยู่ ช่วยกันทุกคนนะครับช่องของผมอาจจะเป็นช่องเล็กๆไงเพราะเราไม่ได้ทำเป็นช่องบันเทิงนี่อยู่ว่าจะไปทำบันเทิงมากขึ้นไปตาม ช่องอันนี้หาดาราที่เราชื่นชอบพิสุนารีอย่างเงี้ยฮะเพื่อจะได้แบบมีคนหันมาติดตามเรามากขึ้นเราพูดอะไรคนจะได้รับรู้มากขึ้นไม่ใช่แต่พูดแต่เรื่องบันเทิงอย่างเดียวถูกไหมเพราะบางคนก็เป็นดาราดังเขาไม่เคยพูดเรื่องบ้านเมืองห่วงใยบ้านเมืองให้เห็นไม่มา call out มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรถูกไหมแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงระดับนั้นแต่เรากลับอยากจะพูดให้คนได้รับรู้ความจริง นี่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ไหม ฉะนั้นชีวิตแต่คนเราอ่ะอย่าจะไปคบคนชั่วคนพาลการไม่คบคนชั่วคนพาลมันเป็นมงคลชีวิตไงทุกคนแต่บางคนมาเล่น TikTok ดึงลากกันไปหาพวกกันไปทำชั่วนึกออกไหมวุ่นวายไปหมดทุกคนครับแต่ช่องนี้เราดีอย่างตรงที่ว่าเราจะเน้นแบบที่เที่ยวที่พักที่ไหนไม่ดีเราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยเราควรจะไปพักที่เที่ยวดีๆในช่องนี้มีไว้หมดแล้วไปจังหวัดไหนอย่าไปพักโรงแรมไหนที่มันไม่น่ารักเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินแล้วก็บริการไม่ดีต้องสั่งสอนมันว่าบางคนเนี่ยเราเอาเงินไปให้เขาไงเราจะไม่มีวันรู้หรอกว่าไอ้พวกนี้มันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ธุรกิจขนาดไหนถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าช่องนี้ โดน ประสบการณ์ที่ไม่ดีอ่ะ เราก็ไม่ไปถ่ายมันไง อย่างบางคนแบบเรื่องมากแหมจะขอไปรีวิวจะขอไปทำคลิปให้อย่างเงี้ยเรื่องมาก นะครับจะต้องขอดูบัตรประชาชนก่อนอย่างเงี้ยทั้งนั้นกูยังไม่ทันได้ไปเลยสัตว์อะไรประมาณนี้หรือประเภทแต่ผู้จัดการไม่อยู่ผู้จัดการไม่ว่างผู้จัดการไม่ให้เบอร์สัตว์คุยก่อนสิมึงจะกักไปทำไมมึงไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมมึงเป็นเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์มึงให้ความร่วมมือหน่อยประมาณนี้หรือบางที โอ้มีคนไปเม้นบอกว่าอุ้ยเจ้าของรีสอร์ทนี้ดีโรงแรมนี้ดีจังเลยใจดีแต่ในความเป็นจริงพอกูไปคุยอ่ะไม่ดีเลยถูกไหมแต่เขาไปเม้นเพราะอะไรเพราะมึงเอาเงินไปพักไปให้เขาไงมึงยังไม่ทันคุยเลยว่าจะไปรีวิวจะไปทำคลิปถ้าคุยแบบกูอ่ะมึงก็จะรู้เลยว่าที่ไหนควรจะไปเหยียบที่ไหนควรจะไปเยือนที่ไหนควรจะส่งเสริมจริงๆเดี๋ยวนี้มันวัดกันยากมากกูเกิดมากูก็เพิ่งมารู้นี่แหละตอนทำช่องนี่แหละว่ามันมีโรงแรมบางโรงแรมเจ้าหน้าที่ผู้จัดการดีไม่ดีโรงแรมไหนเราควรไปไม่ไปเพิ่งมารู้ก่อนหน้านั้นกูไม่เคยรู้หรอกเพราะอะไร เวลากูไปทะเลอะทะล่าเข้าไปเลยจ่ายตังค์ให้มันเสร็จมันก็ไม่เห็นธาตุแท้ไงมึงเข้าใจไหม มึงก็ไปนอนไปจ่ายตังค์ มันก็จะไม่แสดงอาการธาตุแท้ให้มึงเห็นหรอกถูกไหมครับแต่ถ้ามึงคุยก่อนมึงจะรู้เลยว่ามันรังเกียจมึงไหมช่องเล็กๆไม่ให้ไปมีคนติดตามกี่คนอะไรประมาณนี้มันจะต้องเช็คกันวุ่นวายขนาดนั้นเลยมึงมันถึงจะต้อนรับมึงอะไรเงี้ยมึงจะได้เห็นสันดานเยอะหารายละเอียดเห็นไหมบางทีกูยังไม่ทันได้ไปเลยไม่ได้ตกลงกันเลย ว่าจะไปวันไหนกี่คืนนึกออกไหมมันบอกว่าขอดูบัตรประชาชนก่อนพอกูไม่ให้เสร็จทำแบบไม่เคไอสัตว์แต่หลอกดูคลิปกูไปแล้วอะไรประมาณนี้เร็วมากพวกนี้มันมีแต่เราไปว่าเขาไม่ได้นะมึง เราก็ต้องเข้าใจคนเรามันมีทั้งคนดีคนชั่ว ที่แบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่อะไรของมันไปเยอะแยะมากมายอยู่ต้นผักตบสิทุกคน เดี๋ยวมันจะตัดแล้วนะผักตบสวยเอาไปกินไหมทุกคนถ้าผักตบกินได้นี่ทุกคนโอ้ยคนไทยคงแบบเจริญนะ ดูสินะส่วนกูเองกูก็เดินทางทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันถ้ามีเวลาบางทีก็ไปสอนค่ะมีรับสอนต่างจังหวัดไปตามโรงเรียนนะแต่กูไม่บอกไม่ออกสื่อไงเพราะช่องกูก็ลับๆกูไม่อยากให้ญาติพี่น้องรู้ว่ากูต้องทำงานไปทั่วอะไรประมาณอย่างเงี้ยอยากให้เขารู้ว่าเราก็ชิลๆมากกว่านึกออกไหมหรือไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเราเนี่ยมาทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุผลของเรา ใช่ไหมก็ใจรักไงช่องของเรามีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวสองช่อง ช่องนี้มีคนติดตามไหมอาจจะพันกว่าคนแต่อีกช่องหนึ่งเนี่ย4,000กว่าแล้ว เราก็ทำมาเรื่อย แต่โฆษณาสองช่องเนี่ยรวมกันเป็นร้อยๆตัวนะ KFC Benz Mazda Toshiba L'Oreal มาเข้ามาเต็มเลยโฆษณา มันก็ถือว่าแสดงว่าช่องเราก็มาถูกทางถูกไหมครับ เออเราก็ทำสไตล์ของเราอ่ะไม่ได้ลำบากอะไรเลย ถูกไหมเรามีความสุขอ่ะแล้วก็แบ่งปันบอกต่อสิ่งดีๆ ทุกคน อย่างเช่นที่พัทลุงอย่างเงี้ยโรงแรมดีอย่างเงี้ยโรงแรมลานนาโฮมสเตย์ดีจริงไปพักเลยจะไปพัทลุงลานนาโฮมสเตย์เดอะเมสเดอะเมสอยู่ในเมืองเลยใกล้รถไฟนั้นก็ดีจริงทุกคนเนี่ยสองโรงแรมเนี่ยที่ทุกคนควรจะไปพักแต่โรงแรมอื่นกูไม่พูดถึงเพราะกูเจอประสบการณ์ผีหลอกมาเหมือนกันคนหลอกก็มี หรือหาดใหญ่อย่างเงี้ยเห็นไหมกูพยายามหาอำเภอรัตภูมิเป็นโรงแรมรีสอร์ทเพื่อจะโปรโมทท่องเที่ยวให้ฟรีด้วยนะทุกคน แต่พอคุยกันไปคุยกันมาอีห่าแม่ง จะขอดูบัตรประชาชนกู เยอะเกินฮะสัตว์ ใช่ไหมกูไปแต่หาดใหญ่สงขลาก็พอแล้วทำไมกูต้องเสือกไปถึงรัตภูมิล่ะ ถูกไหมรัตภูมิมันก็ไกล คนก็ไม่ค่อย